กับสวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา ฟาร์มแกะมือใหม่เช่นเคย วันนี้เราก็ ได้นำแกะของเรามา เข้ามาเลี้ยง ในป่ายูคาที่เดิม เราเลย เราได้เข้ามาเออ สามสี่วันแล้ว ก็ หญ้าดีครับ หญ้าดีแล้วก็แกะเรากินเนี่ยอยู่ดี ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ก็ ก็โอเคอยู่ ช่วงนี้ก็ เข้าหน้าฝนแล้ว แต่ตรงไหนก็มีหญ้าแต่ว่าเราเน้นเข้ามา เลี้ยงในในป่ายูคานี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว พวกในป่าใหญ่ที่เราเข้าไปเลี้ยงที่เราถ่ายลงไว้ หญ้าขึ้นดีๆแล้วก็ เราค่อย เราถึงจะไม่เข้ามาเราก็จะเข้าไปเลี้ยงในป่าใหญ่ เพราะว่าตรงนี้ที่เขาล้อมลวดไว้เอาไว้นอกงัวเขา เราก็เกรงใจเขา เดี๋ยวจะพาไปดู รับชมแกะกินหญ้าของเรา นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหญ้าอะไรเหมือนกัน ใบเขาจะฝอยๆแบบนี้ เห็นไหมครับ ใบเขาจะฝอยๆ เขาก็ชอบด้วยนะเขาชอบ เขาชอบ เราใช้เวลาเลี้ยงไม่นาน แต่กินอยู่ดีอย่างนี้ก็ไม่เกิน สี่ห้าโมงเช้า กลับคอก ผมถึงบอกว่าแกะมันเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย เพราะว่าเขากินหญ้า เปอร์เซ็นต์มากกว่าแพะ เปอร์เซ็นต์กินหญ้าเขามากกว่าแพะ อยากให้ผู้ท่านอยากให้ท่านผู้ชม ที่กำลังศึกษาหรือว่าคิดที่จะเลี้ยง ก็อยากให้นึกถึงแกะ นึกถึงแกะ การดูแล การจัดการของเขา ง่าย ง่ายกว่า คอกนอนพื้นดินก็ได้ไม่ต้องทำ พื้น พื้นเรือนให้เขา ให้นอนกับพื้นดิน ก็ เราก็ดูเก็บ ขี้หรือว่ามูลของเขา สองวันสามวันทีหรือว่า ถ้า มันแฉะมันอะไรมากก็ เก็บทุกวัน แต่ของเรา ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ สองวันสามวัน เก็บทีหนึ่ง เนี่ยเขากินอยู่ดีนะครับ เจอหญ้าที่เขาชอบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ เห็นไหมครับ จะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ ก็เจอหญ้า เจอหญ้าดี บวกกับ หญ้าที่เขาชอบเขาก็เลย กินอยู่ดี ไม่ค่อยเดิน พวกน้อยๆของเรา ร้อนครับ ร้อนก็เลย เขาล่ม ก็เกษตรกรท่านใด ที่กำลังศึกษาหรือว่าคิดที่จะเลี้ยง ฟาร์มเราก็ มี แบ่ง พอมีแบ่งอยู่ไม่มาก สำหรับ สาวๆไซส์นี้ หรือว่าเป็นแม่ ไซส์ที่สวยก็ราคาจับต้องได้ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง YouTube ฟาร์มแกะของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ